นี่ฉันว่าเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกดีกว่าไหมอ่ะ
วันนี้นะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาเล่น เอ่อ ออบบี้ เบบี้อะไรไม่รู้อะ
บีอะไร
แต่ว่าเพื่อนเราชวน
เบบี้อะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
เดี๋ยว อะ
อุ๊ย
เกือบ เพราะว่าฉันเห็นชกมันไม่มีอะไรนะทุกคน
เกือบตาย
ฉันก็แค่
ฉันเกือบตาย
นะไปเถอะอ่ะ โอเคไป ฉันเกือบโดนชกหน้า
เร็วๆเร็วๆฉันรออยู่
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันไม่ชอบมุมมองนี้เลยอ่ะ
โอ้ย เธอเกือบผลักเราหล่นแน่
เป็นมุมมองที่ฉันเกลียดมากที่สุดเฮ้เธออย่า เธอผลักฉันได้ด้วยเหรอ
เออเอ๊ะเดี๋ยวกัน นี่ฉันขึ้นมาได้แล้วมา
เธอขึ้นได้ไงแล้วทำไมฉันกระโดดไม่ได้อ่ะ
พวกเราก็ต้อง ก็คนละมุมมองกันเนี่ย พวกเราก็จะรอเพื่อนเรานะทุกคน เพื่อนเราไหนอะเนี่ยโอ้
เอ๊ะทำไมฉันไปไม่ได้พี่พี่ช่วยด้วย
เอ๊ะ
อยากเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกดีกว่านะ
เออจริงแต่ว่าตอนนี้พวกเรามาถึงนี่แล้วแล้วพวกเรากลับไปไม่ได้เนี่ย ดูดิเติมเหรอ
ก็เราก็ออกจากเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่ไง
โอ้ ไปไปไปแล้วกัน
ไปกัน ไปกดปุ่มตรงนั้นกันปุ่มอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉัน ทีนี้เธอ leave เลยเธอ leave เลย ฉันเข้าเซิร์ฟน้อยละ
ได้ หรือว่าไปเกมฉันว่าไปเล่นเกมอื่นดีไหม เอาไหม
ไม่เราอัดอยู่ทีนี้เธอเราต้องเล่นอันนี้ก่อนไม่งั้น
ได้งั้นเธอเข้าเลยเดี๋ยวฉันปล่อยไป
เอ่อ angry เหรอเออเดี๋ยวกันเท่าเนี่ย อันนี้เป็นมุมมอง first มีแบบซามูไรเคเน่ดูเห็นตรงเลื่อนเลื่อนปะ
เธอเข้ายัง อะไร
มีแบบซามูไรมีแบบโจร มีแบบเด็กตลกอ่ะ
เออ
มันอัปเดตนะเนี่ย อัปเดตเนี่ย
เอออัปเดตอัปเดตอัปเดต
เอาเด็กก่อน เอาเด็กธรรมดาก่อน แต่พวกเราเล่นไปแล้วเนาะ
เออใช่แต่เขายังไม่เห็นไง
ใช่ใช่ใช่เอาธรรมดาก่อน
มันก็เหมือนเดิมอะเนาะมันก็เหมือนเดิมมันก็ปกติอะ
นี่ฉันกดออกจาก
ฮะ
first person แล้ว นี่เป็นแบบนี้เลยนะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ฮะ
อะไร อะไรหยุด
ฉันเรียกฉันลืมอ๋อฉันลืมเก็บหมี ฉันลืมประจำอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนฉลาดจะลืม แต่ก็ลืมแหละ
ฉันลืมทุกอย่างเลยแทบลืมอ่ะ ตอนตื่นมาก็ลืม ลืมทุกอย่าง
ลืมอะไร
ลืมว่าวันนี้จะทำอะไรนะ โอ๊ย ฉันต้องมาวาดรูป โอ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันจะทำนี้ ไม่ใช่ ผิด จริงๆแล้ว
แล้วถ้าฉันชวนเธอเนี่ยเธอจะจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ดิ
เอ๊ะแล้วทำไมถึงเธอลืมอ่ะ ว้า
เพราะ ฉันไม่ได้จำเข้าสมองฉันอะ
เป็นได้ทำหักฉันน่ะ
ยังไม่ได้เปิด เอามาเลย
เราไม่ได้ฟังเธอบอกใจ นี่คือมุมมองธรรมดา โอ้ยมินดี้เธอผลักฉันอีกแล้ว
ไม่เป็นไรคินนี่ไปต่อไปแล้วก็ต่อไปฉันรออยู่
โอ้เว้เธอผลักฉัน
เธอไม่ได้ตั้งใจ
โอ้เว้
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ฉันว่าฉันต้องนำเสนอ เออ เธอเธอรู้ไหมว่าใคร นำเสนอให้สปริง
ทีนี้เธอคิดว่าฉันทำได้หนึ่งพันคน
น้องเอะน้องเอ น้องเอะน้องเอน้องเอน้องเอ
ทีนี้ เอ้ย ทีนี้จำคลิปอันนั้นได้หรือเปล่าที่พวกเราทำด้วยกันน่ะในบุ๊คเคเว่นน่ะ
อะไร อืม
มันได้หนึ่งพันแล้ว
เย้
เย้
หนึ่งพันแล้วเหรอขอบคุณค่ะทุกคนอ้าวเข้าไปแล้วเหรอว้าว
หนึ่งพันนะไม่ใช่ร้อยนะหนึ่งพันพันเลยนะ
ว้าว น้องเอะร้องเวร้องเอะน้องเวน้องเอะน้องเว
เธอเป็นอะไรอ่ะน้องแอะน้องแวะ
เอาก็มันเป็นเพลงของไฮสปริงอ่ะ ไม่
อ๋อ นอนแผ่นอนแอ ไอ้ซบ
เออใช่นั่นแหละ
น้องแอะนอนแอ <laughs> นอนแผ่นอนแอ
น้องแพ น้องเว
ถึงว่าทำไมชื่อคุณคุณลืมไปเลย
น้องเว น้องเว
เห็นไหมบอกแล้วฉันลืมทุกอย่าง
น้องเว น้องเว ก็เราอยู่ในรายการเด็กอ่ะก็เราเป็นเด็กใช่ไหมแล้วเราก็เล่นเกมเบบีด้วย
นอนแผ่นอนแอ
แล้วก็ต้องน้องเอน้องเอ น้องเพน้องเอ
ทีนี้หยุดค่ะแล้วแสบหูละ
อ่ะ ว้าเกือบถึงแล้วฉันเกือบไปได้แล้ว
รู้ป่ะฉันเปิดสุดเลยนะ
ฉันเห็นน้ำ
เนี่ยปะ โอ๊ยมือ
ไม่ดีฉันเห็น
เท้าเท้าเด็กโคตร โคตรโคตรคือแบบ เนี้ยเนี่ย
ใหญ่
มีกี่นิ้วเนี่ยเฮ้ยดูดิทีนี้เท้าน้องมีสี่นิ้วอะ
ใหญ่มากเท้าโคตรใหญ่
ดูเท้าน้องมีสี่นิ้วอะ
เท้ามันไม่เหมือนเด็ก เอ๊ะแป๊บนึงนะแมนดี้อย่าบอกนะว่าเราอยู่ในหมู่ตัวจิ๋วอีกแล้วอ่ะ
จริงด้วยพวกเรา น้องมีสี่นิ้วเองอะ อะไรอะ
ไหน
นั่นน่ะเท้าน้องอะ
ไหนอะหนึ่งสองสามสี่ อะไรวะ
สี่นิ้ว
แล้วแล้ว
แปลกเนาะ
แล้วนิ้วโป้งมันหายไปไหนวะ
จริง นิ้ว นิ้วโป้งอะมีแต่ว่านิ้วก้อยอะ
เออเอ้ยเราผ่านตรงนี้ไม่ได้สักทีอ่ะ
ฉันจำได้เลยเธอชอบติดตรงนี้
ใช่แล้วฉันก็ผ่านไม่ได้สักทีอ่ะ
โอ้ย
แล้วมันก็ได้แต่ความพยายามนั่น
โอ้ยทีนี้
เธออย่าพูดทำไม
โอ้ยโอ้ยแบบนี้ก็ได้นี่ทีนี้ฉันขึ้นมาได้แล้ว เอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเอ้ย
แม่
<laughs> ไม่ไหวละ
เป็นไงล่ะ
อ้าตกเลย มา
ไม่มี จะไปถึงงานจะจะยื่นมือไปเป็นแม่นา
มาตรงนี้โอ้ ฉันก็ตกอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ออบบี้
มันต้องมันต้องหนูตรงนั้นน่ะออก
ง่ายฉันถึงแพ้เนี่ยนะออก โอ้ยฉันแบบ
ไม่ได้ไม่ดู
ให้เดทเธออยู่ไหน
เอ้ย
มาตรงขอบทีนี้มาตรงขอบกระโดดตรงขอบ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมาตรง
ใช่ใช่ใช่ฉันจำได้แล้วว่าต้องทำยังไงดูนี่นะทุกคน
ทำไมฉันกระโดดไม่ได้สักทีในเมื่อฉันมาตรงขอบแล้วว่าทำไม
เราจะไปตรงนั้นให้ได้
ก็ยังกระโดดไม่ได้
เราจะไปตรงนี้เห็นไหมมามา
เห็นไหมฉันกระโดดไม่ได้อยู่ตรงขอบแล้วอะ
มาเร็วนอนแผลนอนแอ ฉันห้ามลืมเก็บหมีเด็ดขาด
มา มา มาน้องคิดจะไปร้องเพลงร้องเอแล้วอะ น้องคิดจะเป็นแบบน้องร้องเอแล้วอะ น้องคิดจะเป็นไฮโซปิงอยู่แล้ว ไม่ไฮโซปิงก็เป็นพี่อะไรสักอย่างอะหัวร้อนง่ายมาก
ไฮโซปิงแย่งคนอื่นกิน <laughs> กินได้ไหมเนี่ย
ไปไม่ได้
ทีนี้รู้ไหม ว่าถ้าเกิดฉันกิน watermelon seed อ่ะ มันจะมี watermelon seed อยู่ข้างในท้องเราแล้วมันก็จะเติบโตข้างในเรา
คือเธอเธอพูดถึงอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
watermelon seed watermelon seed เฮ้ยทำไมได้เร็วไปกัน
เออฉันกินยัง
อันนี้มันคือมัด
ฉันตาย
มัชเมลโล่มันคืออะไรนี่
ฮะ
มัชเมลโล่
ฉันอยากกินมาร์ชเมลโล่อันนี้คือมาร์ชเมลโล่ เราสู่โหมดจิ๋วอะเราไม่ชอบเลยไง
ทีนี้ มันทำให้เหมือนพวกเราจับ
ก็โหมดจิ๋วไงโหมดจิ๋วมาร์ชเมลโล่
จับมัชเมลโล่ไม่ได้แต่จริงๆแล้วจับได้เนาะ
จริงดิ เราอยู่ไหนวะ เธอบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เอ่อ มันทำให้เหมือนพวกเราโดนมัชเมลโล่ไม่ได้แต่จริงๆแล้วโดนได้
ใช่
อันนี้ด่านนี้นี่แหละมามามา
ฉันจำฉันจำอันนี้ได้ เรากระโดดไปปุ๊บแล้วเพื่อนก็จะแกล้งเราอ่ะ เห็นไหมเพื่อนก็จะแกล้งเราแบบนี้แหละ
โยฉันไม่ได้จะแกล้งฉันไม่ได้จะแกล้งมาเร็วๆ
มันดีเธออย่า ไม่ได้หรอกเลยนะ สมน้ำหน้า ไปก่อนเลย
โอ๊ยกินนี่ไม่รอเราเลยอย่าเยี่ยมมากเลยอะ
เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนมินดี้อ่ะมินดี้แย่มินดี้แกล้งเรา
แกล้งเป็นเรื่องปกติกับเพื่อนเนาะทุกคน
เราเราเลยไปซะเลยเราเลยไปเองซะเลยเราไม่รอ
อะไรฉันอยู่นี่แหละ
มินดี้เราด้วยมินดี้ มินดี้เราอยู่ในดาวดวงอะไรอ่ะ เนปจูนเหรอ
ของห้องเด็กเบบีไง
มินดี้หยุดก่อนดิ
มาแล้ว
ทุก ทำไมทุกไม่ออกวะ
ดูสิผู้หญิงคนนี้น่าสวยมากเลยเนาะ เขาน่าจะเป็นดาราทีนี้มาเร็ว
เออใช่ ใช่แต่ทำไมเรามาอยู่ในนี้ได้เนี่ย เฮ้ย
เอ๊ะ <laughs> โอ๊ย ฉันน่ะ โอ๊ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปดีกว่า ไม่มีด้วยฉันจะไปเก็บหมี
โอ๊ยฉัน ฉันลืมเลยอ่ะฉันลืมเลยอ่ะฉันฉันติดกำแพงอ่ะ
อ่ะ
มาดิ มาดิ เด็กร้องไห้งองแงแน่นอน ดูดิ เหมือนคุณลุงมากเลยอ่ะเด็กคนเนี้ย ถ้าเกิดฉันโดนเท้า เท้ามีกี่นิ้วเนี่ยสี่เหมือนเดิม
เออสี
โอ๊ยโดนเหมือนเดิมเพราะว่าฉันติดอ่ะ
อ้าวทำไมเธอโดนงับอ่ะทำไมเธอโดนงับอ่ะเมนดี้
ฉันโดนเพราะว่าฉันหันมาดูเท้าเด็ก
หันมาดูทำไมอ่ะ
ก็ดูว่ามีสี่นิ้วมาเนี่ยเอ้ย
ก็เท้าเดิมปะ
เธออย่า ฉัน มาตรงนี้ละ เธออยู่ไหนอะ
อย่าอย่าอีเด็กหน้าโง่
เธอพูดแบบนั้นได้ไงอะคินี่ เด็กคนนี้น่ารักจะตาย
ฮะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ว่าแต่ว่าทีนี้
มันมีอะไรทำให้มันเร่ง speed ได้บ้างอ่ะ
ไม่ได้ต้องเติม ทุกอย่างเติมในเนี้ย free to play อ่ะ
เออรู้ แล้วมันไม่มีอะไรที่ช่วยเราเลยอ่ะไม่เข้าใจ
โอ้ยเด็กยังติดอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะอะไรวะ มานี่ฉันมาด่านนี้ละแล้วเธออยู่ไหนอะ
ฉันกำลังมาอยู่ ดิ
อ๋อ
ฉันประสบปัญหา
เอ้ยดูดิคินี่เด็กร้องไห้อะฉันจะถ่ายรูปกับเขา
อะไร
เด็กติดอะ
ฉันลากอีเด็กมาด้วย
คือแบบเด็กติดอะอะไรวะ ไปไปไป
เล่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 
ไปไปไป
น้องโดนอะไรอ่ะ
อย่าบูลลี่เขาสิ
เล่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 
อย่าบูลลี่เขาไปกัน
เล่
หยดทีนี้อย่าบูลลี่เขา
แม่ แม่ แม่ไม่อยากไอ้ชี้ตาแม่อยากไอ้ชี้เล็กด้วยไม่อยากได้แก่ได้
ทีนี้หยดนอนแผ่นอนแอเออใช่น้องน แผนน้องแอร์เนาะ
ใช่
แผน
เธอไม่อยากให้พี่ตายแล้วเธอเธอไม่อยากให้พี่เล่นกับเธอแล้วเธอไม่อยากให้พี่เล่นกับแบบเล่นวิ่งเล่นกับแบบแม
น้องแอร์ ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว
่
ไม่ฟังละโอ้ยมันมาเร็วปากน้อง
ว้าว
อ้าวทีนี้ทีนี้กระโดดกระโดดกระโดดอ้าวทีนี้ไหลไปก่อนอะ
น้องน้องหลอกเรา ฉันอยู่นี่
เป่า ไปมีน้อย พวกเราเพิ่งเก็บได้สามอันเองเนาะ
ฉันเก็บได้สี่แล้ว
ฮะเธอเอามาจากไหน
เอาไปตอนที่เราวิ่งไงมันอยู่ใกล้หมีเลยอ่ะหมีสีน้ำตาลอ่ะ
เออช่างเถอะ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วเนาะเออไป
มันน่าจะได้
โอ้ย แล้วก็จะกระโดดรัวๆฉันเดิน
โอ้ยฉันกระโดดไม่ได้มันติด
นี่เดี๋ยวนี้นะฉันกระโดดรัวๆแล้ว เออนี
ฉันกระโดดดูแล้วเออนี่ได้แล้ว
่ ฉันจำได้ตรงนี้ที่เธอติดอะ
แต่แล้วฉันก็บอกว่า ไม่เอาแล้ว มันผ่านไม่ได้สักทีเดียว
เราคิดว่า เราคิดว่ามันโคตรยากเธอบอกว่าแบบ
มันยากมาก
จริง จริงปะ
เพราะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
อ่าคนหนึ่ง อันนี้น่าจะลูคี้นะ
เออใช่
ไป
อุ๊ย
ขี้โอ้ยขี้มูกนี่นาคินี่นี่มันขี้มูกนี่
ฉันจะ จำไม่ได้ ฉันจำมันนี้ได้ นี่เรามาอยู่ใกล้กับใครแอปเปิ้ลแล้วเหรอ
ใช่โคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลยอ่ะ
ฉันตายได้ไง มันนี่เธอรอฉันด้วย
เมื่อกี้มันโดนตรงนี้หรือเปล่า
มาเลย เละ โอ้ยอะไรอ่ะ
ฉันโดนนะ Mindy
แอบตรงนี้ก็แอบตรงนี้ก็
เฮ้ยทำไมฉันตายอ่ะ
มันโดนก่อนไงนะทีนี้มาเร็วมาเร็วเร็ว
ไม่ได้
โอ้ยขี้มูกขี้มูกมาโคตรเร็วเลยอ๋อคินี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เธอต้องมาอยู่ชิดๆแบบนี้อยู่ชิดๆ
ขอแอบก่อน ฉันอยู่ชิดแล้วเนี่ย
เออฉันก็ตายดีอะ ดูนะขี้มูกมันมาโคตรเร็วอะ
เออใช่เฮ้ยฉันหลับแล้วหลับทันอ้าวอ้าวทำไมฉันหลับไม่ทันตรงไหนฉันชิดมากแล้วนะ
เฮ้ยดูดิฉันเห็นลูคี้ข้างหลังอะ
ฉันชิดอ่ะฉันชิด
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว อินนี่ อ๋อฉันรอจังหวะรอจังหวะ
ฉันหลบทันฉันหลบ
มาฉันจะตามจังหวะแล้วฉันไม่ แค่ละ
เย้ฉันมาถึงเลโก้แล้วฉันทำแล้ว
รอฉันด้วยดี
ฉันมาถึงกระดูกสันหลัง
รอฉันด้วย
ฉันรออยู่เนี่ย
โอเคโอเค
ฉันเดินเข้าไปดูกระดูกสันหลังเนี่ย กระดูกสันหลังทำไมเหมือนช้อนจัง
ฉันมาละอะไรเนี่ยมันมีแต่เลโก้เนี่ย <laughs> ไปกันไปกันไป
หรือว่าน้องกินเลโก้
เออจริงด้วยกินของเล่นเนาะ กระดูกสันหลังที่
อืม
แปลกมาก
เออ
เออ
ทำไม
กัน
มันเหมือนช้อนโยเกิร์ตเลยล่ะ
จริงกระดูกมันแบนแบบนี้เหรอ กระ
เออ
กระดูกมันต้องแบบ
ทำไมมันทำไมมันคล้ายช้อนโยเกิร์ตเลยอ่ะ
เป็นวงกลมดิ แล้วทำไมกระดูกตรงนี้มันยาวจัง
เออจริง แล้วข้างในเป็นน้ำหนองอะไรอ่ะ
ขี้มูก มันคือขี้มูกน้องเป็นอะไรกับขี้มูกอะน่าเกลียดมากเลยอะ
เออขยะแขยง
อย่าโดนเม่นอะ
คนที่กินกับข้าว
คนที่คนที่กินกับข้าวอยู่คือแบบ จะแบบ
แหละ
นี่หลังจากนี้เล่นแบบซามูไรกันเปล่า
อะไร อะไรนะ
หลังจากนี้เล่นแบบซามูไรกันเปล่ามันมีอ่ะอัปเดตอ่ะมันเลือกได้อ่ะ
ซามูไรอะไรเหรอ
มี มีแบบโจรแบบซามูไรอ่ะเออ แล้วก็มีแบบเด็กแบบเนี้ยเออฉันอยากได้มากเลย อยากอยากเล่นอ่ะ
เออฉันจำไม่ได้ว่าซามูไรเป็นยังไงแต่เจ้าขอลองดูหน่อยเฮ้ยนี่มันผักต่อสู้กับน้องฉันจะเอาไปทุกที่เลย
ใช่นี่มันผัก น้องชอบกินผักอ่ะหมายถึงขี้มูกอ่ะไม่รู้อะไร โอ้ยหล่นด้วยกิน ฉันต้อง โอ้ย ฉันอุตส่าห์มาถึงนี้แล้วแล้วฉันจะต้องตายใหม่เพื่อไปหยิบไอ้ท่อนแมง
ฉันผ่านมาได้ฉันเอามันมาอยู่ ไม่เราต้องวางตรงๆเลย
ฉันวางตรงนั้นตรงแล้วแต่มันแบบโอ๊ยขัดใจอ่ะ
ตรงหน้าเราอะตรงหน้าเราเลยอะ รู้ไหม
ไหนแบบไหนดูดิดูดิ ไม่ถึงอ่ะ ฉันวางไปตกแน่
เดี๋ยวฉันไปหานะ
ทำไมของเธอไกลจังเลยอ่ะ ไม่ได้ทีนี้ไม่ได้ทีนี้คนละหน้าจอกัน
มันดีมันนี่
มุมมองโอ๊ยเนี่ย อ๋อหรือว่าเธอเอาอันใหญ่อ๋อรู้แล้ว
ได้ยัง
มันมีอันยาวด้วยใช่ปะขอดูดิ
ใช่
มันเท่ากัน
มั้งนะฉันก็ไม่รู้แหละ
ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
ตอนนั้นฉันก็เป็นเหมือนเธอแหละแล้วเตยก็บอกว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วสรุปฉันก็ทำได้อะ
เออแต่มันโคตรไกลเลยนะ แบบ
โหไม่ไกลหรอกใกล้ๆฉันโคเย็นมาแล้ว
ของฉันบั๊กเหลืออะไรมั้ง เออช่างเถอะไป
ฉันเล่าอะไร
ของฉันน่าจะสามสามนิ้วอะ ของเธอน่าจะ น่าจะห้านิ้วอะ
ไม่จริงเนี่ย เออว่าแต่ฉันมีหมีเนี่ยห้าตัวแล้ว
ฉันมีห้าตัวเหมือนกัน แต่ว่าเนี้ยฉันไม่ดูเลย
เดี๋ยวนะแล้วเธอเอามาจากไหนเธอบอกว่าเรามีสามไม่ใช่เหรอ
ฮะ อ๋อรู้แล้วคินนี่ขอบคุณที่บอกอ๋อ
อะไร
<laughs> มันลอยอ่ะคินนี่ มันลอยว่ะ
อะไรเหรอ
มันลอยอ่ะแผ่นไม้มันลอยขึ้นเสาไฟ เสาฟังอ่ะ
เธอเป็นอะไรเหรอขอบคุณที่บอกอะไรเหรอ
ป่าไม่มีละเอ่อว่าแต่ว่าฉันได้แล้วว่าฉันทำได้แล้วฉันรู้แล้วว่าทำไง เพราะว่าจากคำนวณของฉันน่ะมันน่าจะเป็นแบบนี้มา ต้องเอาสองแท่ง มาต่อกันให้มันหลาย อัน
ไม่ต้องเอาสองแท่ง
แล้ว
เอาแค่หนึ่งแท่งเหรอของฉันน่ะ
ก็สำหรับฉันมันเป็นแบบนี้ฉันขอ คือแบบ ฉันบิ๊กเบรนมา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  ฉันรู้แล้วคินี่ฉันรู้แล้ว โอ๊ยขอโทษนะเพื่อน ฉันเผลอพาเพื่อนตกเห็นไหมดิ ฉันต่อกันทุกคนเลยโคตรฉลาดเลยใครทำไม่ได้ทำแบบนี้มาเราโคตรฉลาดเลย เนี่ยมันต่อกันได้มันดูด้วยเนี่ยฉันเอาสองแท่งอะมาต่อกันนะเอ้ยมันได้เนี่ย ฉันขอพานี้ไปด้วยมาไปกัน
ไปกัน ฉันลงไปก่อนดีเป็นยังไงอะ
นี่ฉันพานี้มาด้วยแล้วไปกัน
ฉันพานี้มาด้วยเหมือนกัน
วิ่งแข่งกัน พวกเราแปลกมากเลยพวกเราวิ่งคนเลยอะตายเลย อุ้ยแล้วแท่งไม้ของเราก็หายไปอ่ะยังไงอ่ะ
วิ่ง วิ่ ง วิ่งวิ่งวิ่งจะไม่เก่งตาย
ไม่เป็นไรเราอุ้ยอุ้ยเรา โอ๊ย อะ เราโดนได้ไงวะ
ไม่
มามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮเน่มามาดูนี่สิ อะไรอ่ะ
ฉันฉันรู้พี่แป้งเขาเคยอ่านแล้ว
ว่า
มันไม่สำคัญหรอก เขาเขากำลังด่าเราอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ
เออช่างเถอะเออ เราชอบอ่ะเอ้ยใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่มันด่าแล้ว โอ๊ย
เขาบอกว่าคุณว่างมากเหรอเขาบอกคล้ายๆแบบเนี้ยฉันจำแบบนั้นไม่ได้
มันไม่ได้หมายถึงปะนะใช่
เขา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 ด่าเราอยู่อ่ะ
ด่าว่า
เออด่าว่าอะไรจำไม่ได้ต้องดูคลิปพี่แป้ง
อย่า
แล้วแล้วถ้าเราต่อสู้ตรงนั้นได้ใช่ไหมเราก็จะขับรถไปใช่ไหมแล้วน้องน้องจะเป็นหน้ารถอะเธอจำได้ไหม
เออทำไม
นั่นแหละ Mindy ฉันผ่านไม่ได้สักทีอะ
โอ๊ยฉันฉันฉันผ่านได้นะแต่ว่าคือแบบมันติดอะไรอ่ะตอนเรากระโดดเราคือแบบกระโดดข้ามไปอ่ะ
เออใช่ทำไมเราตอนกระโดดแล้วมันหยุดไม่ได้
จริง มันอยู่ไม่ได้เพราะว่าพวกเราบินอยู่ไง เราคือแบบอะไร
I N เขียนว่าอะไร
เราต้องค่อยๆกระโดดปะ
อุ้ยอันนี้
เหรอ
อันนี้ฉัน
นี่ไงเราต้องค่อยๆกระโดด
อยู่ดีๆฉันก็ตัวทอง
แปลว่าอะไร
ไม่ เราก็หยุดไม่ได้อยู่ดีอะ
ไม่อันเนี้ยแปลว่าอะไร
ดูดิฉันไปได้แล้วเย้
ไปเรื่อยเป็นระยะระยะ
เย้ฉันไปได้แล้ว เย้
เธอ
ฉันไปได้แล
ได้คนเดียว้เลยอ่ะ
ว อุ้ยอย่าอย่าลืมเก็บหมี่นะฉันรอเธออยู่ ฉันไม่ได้ไปได้คนเดียวหรอก ฉันก็ผ่านไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไปได้คนเดียวเลยอ่ะ
โดด
ไม่เธอไปได้คนเดียวฉันไปไม่ได้ เธอต้องช่วยฉัน
เธอมาแล้วเธอต้องกระโดดหยดเป็นระยะระยะแล้วก็กระโดดตรง
ก็ไอ้ตรงนั้นมันหยุดไม่ได้ช่วยด้วยตรงแถวๆเนี้ยมันหยุดไม่ได้ ตรงนี้แหละที่ฉันบอกว่ามันหยุดไม่ได้
เฮ้ยใครได้เห็นข้างล่างปะน่าจะเป็นทางลับเราลงไปดีกว่า โอ๊ะ เราต้องเริ่มใหม่ปะ
มันไม่ใช่ทางลับนะ
เฮ้ยเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ้า
ไหนทางลับไหนอะของเธอ
เปล่าไม่ใช่ทางลับเราต้องเริ่มใหม่หมดแล้วแต่ว่า มันก็แค่เผลอใส่ เผลอใส่ หญ้าเข้าไปมันมันก็เลยเหมือนมีทางลับ พอฉันเข้าไปเสร็จ
รู้ รู้ รู้
นั่นน่ะข้างล่างนั่นน่ะ
ฉันลงไปแล้วนะ
ข้างล่างนั่นน่ะเออไป
ฉันลงไปแล้วนะเมนดี้
แล้วหลังว่างไปเก็บบาซูก้ากัน
ตามเราขึ้นมาก่อน
ใช่ปะเออใช่ มันมาแล้วทีนี้
บาซูก้า
เธอรู้ว่าอะไรต้องเกิดขึ้นใช่ปะ นี่
ใช่
โอ๊ยฉัน นี่มันขี้มูกนี่อิ๋ว ช่วยด้วยคนละหน้าจอกันช่วยกันไม่ได้อ้ามันกระโดดอะน้ำคาญว่ะ
แต่ของฉันมันไม่ค่อยกระโดดนะ เราวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเราก็ยิง
เออ เอ้ยอีเบบีมันมาแล้ว รู้สึกว่ามันคืนคืนใช่
ฉันเฮ้ย ฉันเกือบ
โอ้ยนี่
ฉันเกือบ
อีแซนต้าเนี่ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยฉันฉันเกือบฆ่ามันหมดแล้วฉันเกือบฆ่ามันหมดแล้ว มันไม่ตามได้ไงวะ
น่ารำคาญอ่ะเกลียดมากเลย
เฮ้ยฉันเกือบฆ่ามันหมดแล้ว
ฉันเกือบเหมือนกัน โอ๊ยตกใจเธออะวิ่งผ่านมาโคตรเร็วเลยอะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พอดีอ่ะเร็วไปหน่อย เนี่ยมันกระโดดมันไม่โดด
เธอวิ่งเร็วแปลกๆนะเฮ้ยบอสแล้วบอสแหละ อ๋อใช่ฉันชนะแล้วไปกันไป เราชนะแล้ว
ฉันได้ชนะแล้วแป๊บนึงดิมันกระโดดอยู่อ่ะ
ใช่ไงก็ตัวสีแดงตัวนั้น
เย้ฉันชนะแล้ว
ไป
ฉันชนะแล้ว
เธอถอดบัตรเฮ้ยฉันขอยิงใส่เธอหน่อยดิ ขอยิงใส่เธอหน่อย
ยิงสิ
ฉันยิงแล้ว
ทำไมเธอยังไม่เห็นยิงฉันเลย
คนละหน้าจอกัน
ไปกัน
ฉันก็ไม่เห็นเธอยิงเหมือนกันนั่นแหละ ดูดิ โยนขึ้นฟ้าคือแบบ นี่นะ มันหายไปแล้ว <laughs>
ใช่ นี่ของฉันยังไม่หายเลยอ่ะกัน
ไปไปไป โอ้ยเราเดินโคตรช้าเลย
เราเดินโคตรไวเลยอ่ะ
ทำไมเธอวิ่งเร็ว
มี
ฉันวิ่งช้า อ๋อช่วยด้วย
มีอ่ะดี
รอฉันด้วยขอร้องทีนี้อย่า
เราได้แค่หกตัวเองนะ
รอฉันด้วย ถ้ามีหมีอยู่กี่อันแล้วอะ
หก
ฉันมีก็หกอะมันไม่ครบอะมันน่าจะครบไปตั้งนานแล้วถ้าเกิดพวกเราไม่ดูรอบ ทิศทางอะ
เออ แต่ฉันดูแล้วนะมันก็ไม่มีนะไม่ได้ฉันไปกันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เธอขึ้นมากับฉันเร็ว ฉันเป็นคนขับนะ
ไป หนึ่งสองสามไป อุ้ยอุ้ยเกือบตกแน่
ไป เราไปเราไปด้วยกันได้หรือไม่
แน่แน่ยิงใส่ อุ้ย
แม่ดี้
เรายิงเกือบโดนเธออะอุ้ย เธอหายแล้วฉันไม่เห็นเธอละ
แม่ดี้อะ
ก็ก็เธอหล่นอะน่ากลัวคนข้างหน้าคุณน่ากลัวเธอไป ไป
เฮ้ยตัวฉันตัวฉัน
เย่ลงมาอ๋อ ถ้าเกิดมีเจ็ดอันประตูนี้ก็จะ unlock มันไม่มีอะไรหรอกข้างในอ่ะ
ประตูอะไรเหรอ
คอนไอ ตึกใหญ่ๆเนี่ย มันจะเปิดให้เราถ้าเกิดเรามีอยู่เจ็ดอันอ่ะ มาดูดิ ถ้าเกิดมาเสร็จแล้ว
ไหน ขอดูหน่อย
เธอมาก่อน เธอมาก่อน หน้าประตูเนี้ย
โอ้ยใช่ใช่หกงั้นเราไปตามหากันบาย
อ้า ตื่น
Z E T S C
อ๋อ มันสามารถ อ๋อ มันมีของทำให้
Z
อ๋อฮะบ๊าย
เรา เร็วอยู่
E T S C.
บาย